เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายฉันเนี่ย ตื่นมาอยู่ดีๆก็กลายเป็นปลานิโม่ตัวสีน้ำเงินเฉยเลยอะแล้วฉันสามารถหายใจบนบกได้ มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าโลกของเรานั้นมันเปลี่ยนแปลงไปไวมากเลยนะเนี่ย ดูดิ ตรงนู้นมีปลาฉลามที่สามารถกระโดดขึ้นไปบนเรือลำใหญ่ได้ โอ้ นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วทุกคน ฉันว่า ข่าวช่องเจ็ดจะต้องมาทำรายการอย่างด่วน เฮ้ยนี่ปลาฉลามอะไรวะเนี่ยทำไมตัวมันสีเขียวแบบนี้ล่ะ เฮ้ย พี่สวัสดีครับ พี่เป็นปลาฉลามอะไรเนี่ยทำไมตัวเขียวจริง เออเอ้ย นี่มันคนนี่ โอ้ my god เออ แต่เราก็เป็นคนนี่ แต่ว่าตอนนี้ฉันเป็นปลา โอ้ทุกคนตรงนี้มีคนมาผิงไฟด้วย หรือว่าเจ้ามนุษย์มันกำลังจับปลามาย่างล่ะเนี่ย โอ้ นั่นไง คนถือคันเบ็ดอยู่ งานเข้าแล้ว โอ้ รีบหนีดีกว่าทุกคน เราลงไปใต้น้ำดีกว่านะจ๊ะ สวัสดี มีใครอยู่ไหมเนี่ยทำไมฉันกลายเป็นปลาได้ล่ะเนี่ย ตอนนั้นฉันกินข้าวกับพ่อแม่โย แล้วก็หลับไปแป๊บหนึ่ง ตื่นมาอีกทีก็กลายเป็นปลานิโม่ตัวสีน้ำเงินแล้วอ่ะทุกคน โอ้ นั่น นั่นมันแพนี่ ฉันจะลองขึ้นไปดูซิฟึบโอ้ย โอ้ย สดชื่นขึ้นมา ได้ขึ้นมาบนบกเหมือนได้หายใจ เอ๊ะ แต่ว่าฉันเป็นปลานี่ แต่ว่าฉันสามารถหายใจบนน้ำแล้วก็บนบกได้ โอ้ มันก็เป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าเรือใบลำนี้นะคะ จะไม่สามารถแล่นได้เลย ก็ช่างมันนะคะ แล้วลงน้ำต่อ โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย โครงกระดูกของวัวยักษ์หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าน่าจะเป็น เออ น่าจะเป็นโครงกระดูกแน่นอน เออ น่ากลัว สวัสดีครับเจ้าปลาดาว โอ้ แต่ว่าปลาดาวอันนี้ มันเหมือนปลาดาวของปลอมเลยนะทุกคน เหมือนจะไม่มีชีวิตด้วย ฉันไปดีกว่านะ โอ้โหปะการังปะการัง โอ้ สวยงามมากเลยนะเนี่ย เหมาะกับการที่จะเป็นที่กำบังหลบความปลอดภัยอย่างยิ่ง เพราะว่าสีเหมือนกับฉันมากเลยนะเนี่ยทุกคน นี่เราว่ายน้ำจนเพลิน จนเรามาเจอทะเลทรายนะคะ ตรงนี้ก็มีแอ่งน้ำให้เราได้หายใจด้วยนะคะ เราลองลงไปดีกว่า โอ้ มันสามารถเชื่อมต่อกับข้างล่างได้นะคะ โอ้นั่นพี่เต๋านี่วาสวัสดีครับพี่เต๋ารอผมด้วย โอ้โห พี่เต๋านั่นว่ายน้ำไวมากเลย โอ้ my god ตอนนี้ฉันกลายเป็นปลาฉลามสีส้ม โอ้โห อย่างเจ๋งเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามุมมองอันนี้คือแบบว่ามันแบบมันบังตามาก โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ สวยงามเลยนะเนี่ย เราเป็นปลาฉลามที่น่ารักจริงๆเลยก็จะมันเมกาโลดอนนี่ดูเหมือนว่าเขากำลังโดนโจมตีอยู่นะคะ โอ้โห นี่นะคะเราก็จะสามารถขี่น้องได้ด้วยนะคะ อ่า เป็นยังไงล่ะ อย่างเท่เลย เอาล่ะเจ้าปลาฉลามสีส้ม พาฉันไปเที่ยวหน่อย แล้วตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าสีปลาฉลามนั้นเหมือนสีชุดที่พี่ชัยเลยนะคะ เข้ากันมากเลย แต่มุมมองมันค่อนข้างดูยากนะคะ แบบนี้ โอ้โห ปลาปลา โอ้ย ปลาฉลาม ปลาฉลามเป็นอะไรเนี่ย โอ้มือหัวเป็นปะการังที่สวยงามมากๆเลย นี่ดูอย่างเท่เลยนะคะทุกคน นี่เราสามารถยืนได้ด้วย โอ้โห อย่างเท่เลยทุกคนดูดิ ยูฮู ฉันสามารถหายใจใต้น้ำได้โอ้แล้วฉันก็ขี่ปลาฉลามได้ด้วยโอ้ยไม่ธรรมดาตอนนี้นะคะพี่ก็ได้กลายเป็นนางเงือกเต็มตัวแล้วอ้าวแต่ก่อนนางเงือกหายอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอ้าวเมื่อกี้หางยังสีชมพูอยู่เลยยังกลายเป็นสีน้ำเงินได้ยังไงนี้ตอนนี้นะคะพี่ก็อยู่เกาะเต่านั่นเองนะคะเราจะลงไปว่ายน้ำข้างใต้ดีกว่านะคะเพราะว่าอยู่ข้างบนนั้นน่าจะอันตรายโอ้นั่นไงพี่ปลาฉลามสีฟ้าอ้าวหายไปไหนแล้วอ้าว โอ้ข้างล่างนี่มันช่างสวยจริงๆเลยนะคะโอ้ปะการังนะมันช่างงามจริงๆเลยมันกระพริบได้ด้วยโอ้โหดูดิ ปะการังพวกนี้นะคะจะทำให้พวกปลานะคะสามารถมาหลบได้เลยเมื่อเจอภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้นโอ้นั่นอะไรน่าน่านั่นมันเอ่อศาลพระภูมิหรือเปล่าเนี่ยกระพริบได้ด้วยไม่น่าจะใช่ละมั้งทุกคนดูสิเกาะนี้นะคะเป็นสมชื่อจริงๆเกาะเต่านะคะนี่เลยเป็นรูปเต่านะคะโอ้โหตัวใหญ่มาหือมามากเลยนะแต่ว่าดูเหมือนว่าเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะข้างหน้าข้างหน้ามีอะไรนะโอ้นั่นมันล่มของมนุษย์หรือเปล่านั่นน่ะโอ้เดี๋ยวโอ้ใช่ด้วยนี่มันมนุษย์นี่สวัสดีทำอะไรใต้น้ำเนี่ยไม่กลัวขาดอากาศหายใจไงอ้าวโอ้ชีวิตฉันมันน่าสงสารจริงๆเลยนะจะคุยกับใครก็ไม่มีใครคุยเลยหายไปหมดโอ้ยเฮ้ยข้างหน้านั้นจะมีปลาฉลามอยู่นะคะเราไปคุยกับเขาดีฝ่าฉลามสวัสดีค่ะสวัสดีเออไม่คุยเลยเอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยตรงนี้มันมีบ้านคนอยู่นี่สวัสดีค่ะมีใครอยู่บ้านไหมคะเอ้ยบ้านหลังนี้นะคะมันเหมือนของท่านผู้เฒ่าเต่าเหมือนในการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลเลยนะคะขอเข้าบ้านไปหน่อยได้ปะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวบังบ้านมิดเลย สวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม say hello ฉันจะขอน้ำดื่มกินหน่อยค่ะน้ำจืดนะคะเพราะว่าในคลองนั้นในทะเลนั้นมีแต่น้ำเค็มฉันไม่ชอบกินเลยเพราะว่าฉันนั้นเป็นครึ่งคนครึ่งปลานะสิฉันไม่ได้เป็นปลาเต็มตัว <laughs> ฉันคือจระเข้สีชมพูสีสวยไหมล่ะทุกคนฉันจะกินเด็กทุกคนเลยที่เดินผ่านปากฉัน <laughs> นั่นไงนั่นคือเด็กใช่ไหมได้เลยฉันจะไปกินเด็กเดี๋ยวนี้อืมอืมฉันขอกินเด็กหน่อยแล้วกันนี่งำงำโอ้เนื้อเด็กมันช่างหวานจริงๆเลยเนื้อแกนั้นฉันขอรับไปแล้วกันนะอร่อยจริงๆเลยโอ้เขาจะตายแล้วเขาไม่หนีหรือไงโอ้เรียบร้อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเนื้อแกนี่มันช่างอร่อยจริงๆเลยโอ้โหโอ้โห โอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้เขาสามารถลากเต่าได้ด้วยอ๋อโอ้เกินไปแล้วพี่น้องนี่นายนี่โหดูดิเขาสามารถเออเดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าฉันกำลังโดนโจมตีอยู่เฮ้ยเฮ้ยมามาทำร้ายจระเข้ได้ยังไงฮะบอกเลยนะฉันเป็นจระเข้ฉันไม่ยอมแพ้มนุษย์กระจอกอย่างเจ้าหรอกนะแต่ว่าตอนนี้เลือดของพี่นั้นมันกำลังหมดแล้ววิ่งหนีสิครับวิ่ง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 กระโดดน้ำกระโดดน้ำโอ้เจ้ามนุษย์ใจร้ายทำร้ายจระเข้ได้ยังไงกันนี่ เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากเลยนะคะ เมื่อเรากลายเป็นจระเข้แล้วว่ายน้ำโอ้โห ว่ายพลิ้วกว่าสัตว์ตัวอื่นเลยนะคะเนี่ย อู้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 ฉันคือเต่าพันปี ฉันเบื่อมากเลยนะ เขาชอบเอาแป้งมาถูกระดองฉันนั่นน่ะ เขามาหาหวยแต่จริงๆแล้วมันไม่มีหวยให้เล่นหรอก โอ้ แทงเท่าไรก็ไม่ถูกอืมเฮ้ยนั่นมันจระเข้นี่ ฉันจะเข้าไปทักทายเขาสักหน่อย สวัสดีเจ้าข้อคอใดเป็นไงบ้าง ฉันขอกัดหน่อยละกันนี่ เฮ้ยเอ้ย นี่มันปลาฉลามสีส้มกำลังตายนี่ ฉันกำลังซ้ำ โอ้โห น่าสงสารจริงๆนะชีวิตแกเนี่ย แต่บอกไว้เลย ท้องทะเลนี่ไม่มีอะไรที่แน่นอน ผู้คนพร้อมโจมตีกันตลอดเวลา โอ้ นี่มันเห็ดป๊อปอายนี่ เอ้ยไม่ใช่ เห็ดมาริโอ กินแล้วจะเมาอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ามันกินไม่ได้ อันนี้นะคะคืออาหารต่างๆนะคะที่สามารถกินได้เลยนะคะ โอ้โห นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย เสียดายจริงๆเลย ฉันอยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์นะนะ กินได้หรือเปล่าเนี่ย เต่าอย่างฉันกินได้ไหม โอ้ เต่าอย่างฉันกินได้ด้วย โอ้โห ช่างอร่อยจริงๆ ฉันอยากจะลองเป็นเต่าย่างดูบ้างนี่ <laughs> เป็นไงล่ะ ไม่ไหม้ไม่ไหม้ประเด็นคือไม่ไหม้โอ้เดี๋ยวนะ นี่มันเต่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ดูหลังก็สิ มีต้นมะพร้าวแล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ข้างล่างด้วย โอ้โอ้นี่มันปลาในตำนานนี่ โอ้ ดีใจจริงๆเลยที่ฉันเจอปลาในตำนานนะเนี่ย โอ้ my god ตอนนี้เขากำลังมาแอบอยู่นะคะ มีหรอที่เราจะไม่ตีนี่ ตีแน่นอน โอ้โห หลบไปแล้วนางหลบไป พี่เต่าขอลงเรือหน่อยละกันนะ ฉันว่ายน้ำมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เหนื่อยมากๆเลย โอ้ เรือลำนี้ดูเหมือนว่า มันจะไม่ไปนะเนี่ย เอาล่ะนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ Say goodbye my friend อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ